Bitcoin ต้องบอกก่อนเลยว่า ของเราที่เรามาเจอกันคราวที่แล้วนะครับก็บอกทางในรายการเอาไว้ว่า Bitcoin เนี่ยมันเป็นขาขึ้นอยู่นะมันทะลุขึ้นมาเนี่ยคราวนี้สิ่งที่เราอยากจะเห็น Bitcoin ก็คือว่าเราอยากจะเห็นมันทะลุสีเหลืองนี้ขึ้นไปเพื่อที่จะยกตัวเองไปเล่นโซนด้านบนนะครับการที่เขาทะลุคู่สมมาตรหรือโซนสีเหลืองขึ้นไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการยกบันไดแล้วก็กระเถิบขึ้นไปในเลเวลถัดไปนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าน่าเสียดายนะที่ขึ้นมาชนไอ้กรอบสีเหลืองเนี่ยแล้วก็ไม่ผ่านนะครับอันนี้คือเราได้พูดไว้ณตอนนั้นเนาะคราวนี้เนี่ย พอมันไม่ผ่านไม่เท่าไหร่ครับมันเกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าทำ low เนี่ยเริ่มต่ำกว่า low ที่แล้วแหละนะครับนะคราวนี้มันก็เหลือแค่ว่าถ้ารอบนี้ทำ high ไม่สำเร็จเนี่ยอาจจะอันตรายนะครับงั้นรอบนี้นะครับถ้าเห็น Bitcoin ขึ้นมานะครับต้องทำ new high เท่านั้นนะครับถ้าขึ้นมาชนเส้นเหลืองแล้วยังไม่รอดอีกนะครับอาจจะโดนพักลงมาแรงๆ การพักแรงก็จะเห็น RSI เขา oversold นะครับแล้ว Bitcoin ทุกครั้งที่เกิดสัญญาณพักฐานก็จะประมาณ 80% ของช่วงจังหวะที่ขึ้นไปสูงสุดคุณก็นับตรงนี้ลงมานะครับ 80% นะครับของขาขึ้นแต่ละ cycle นะครับนะก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอย่าเพิ่งไป project ขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะตกใจกันไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบดีดตัวรอบเนี้ยนะครับนะต้องทำ high ให้สำเร็จให้ได้นะครับนะ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 48,000 สำหรับตัว Bitcoin ที่ต้องทะลุขึ้นไปได้นะ
ดูกันยาวๆเลยดูกันไปที่ weekly เลย เวลาเราดูคือ
โอ้ดีดขึ้นมาละอ่า
ใช่นะครับเราดูอย่างนี้คือเราก็ดูเป็นเหมือนที่ผมบอกพยายามหาให้ได้รอบขึ้นกับรอบลงให้เจอก็จะมองภาพตลาดออก พอเราซูมไป time frame week time frame weekly time frame monthly มันคือ direction แล้ว time frame ที่ต่ำกว่า time frame weekly หรือ time frame daily เนี่ยคือเป็น time frame ที่เราเข้าไป action มัน นะครับคือเราต้องบอกว่า time frame ใหญ่เนี่ยมันเป็น time frame ที่เราดูทิศทาง นะครับเราอาจจะย่อ time frame เล็กลงมากว่า week คือ time frame day เนี่ยเรามอง trend ใน day เราอาจจะ action ใน time frame 15 นาทีก็ได้นะครับดังนั้นโดยหลักการคือผมชอบมอง time frame ใหญ่ก่อนเพื่อมองว่าณตอนนี้คือ price กับ volume มันบอกว่ามันจะเป็นเทรนขาขึ้นถ้าขึ้นขึ้นไปตรงไหนถ้าลงมันลงมาตรงไหนก่อนเป็นแผนที่กว้างๆก่อนเวลาเรา action ใน time frame เด็กเรา action ไปตามไอ้ map ใหญ่ที่เราปูไว้นี่แหละนะครับดังนั้นคือเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะเห็นไหมว่าตรงนี้คือราคา high ตรงนี้คือราคา low ตรงนี้คือราคา high ของรอบ แต่นั่นคือนี่คือรอบลงนะครับอันนี้คือรอบขึ้นรอบลงคือขายลงมาตรงไหนวะรอบขึ้นคือซื้อตรงไหนเยอะวะอ่ะนั่นคือคำถามในใจก่อนนั้นเราอยากรู้ว่าขายตรงไหนเยอะซื้อตรงไหนเยอะเราตีเลยครับเราก็หาว่าไอ้ที่มันลงมามันลงมาจนถึงราคา low จิ้มโป๊ะอ่ะเราก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็นแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับอีกแนวต้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ แนวต้านแรกอยู่ตรงนี้ซื้อตรงไหนเยอะแล้วก็จิ้มขึ้นไป โป๊ะ <laughs> Bitcoin มันอาจจะ volume profile มันอาจจะเป็นแบบ เซอร์ไพรส์แบบนี้แหละครับเหมือนอารมณ์เหมือน
อืม
จริงๆคือหุ้นไทยก็เป็นแบบนี้นะ หุ้นอย่างถ้าเราดูหุ้นที่เป็นทรงแบบ PLC กองล่างแบบนี้อย่างมาลีอย่าง JKN หุ้นพวกนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ เรียกได้ว่าอยู่ในมือชั้นคนเดียวแล้วอะไรประมาณแบบนั้นนะคือหุ้นพวกนี้มันอาจจะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะรวบเก็บไปหมดแล้วอารมณ์ประมาณนี้นะนั้นคือเวลาเรามองตัว Bitcoin เนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ไอ้ที่ขึ้นไปนะครับตรงนี้เยอะเราคงไม่ได้ใช้แนวนี้ละเราต้องมาใช้แนวนี้นะครับแล้วก็แถวๆแนวนี้ก็จะมีแนวอีกแนวหนึ่ง นี่ ผมปรับให้เป็นสีเขียวก่อน ครับแป๊บนึงนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าเวลาเราอ่านคือสีแดงคือแนวต้านนะครับสีแดงคือแนวต้านการที่ตัว Bitcoin มันผ่านแนวต้านนี้ไปได้นะครับจังหวะตอนที่มันเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปได้2แนวต้องบอกว่าตอนนี้ Bitcoin ดูดีทันทีเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าข้างบนตรงนี้แทบจะไม่มี volume อะไรเหลืออยู่แล้วนั้นการที่มันสามารถทำลายได้2แนวต้านแล้วนี่แหละ Bitcoin มันเริ่มเป็นเทรนขาขึ้นแล้ว นั้นตอนนี้คือพอเรามองว่าเส้นสีแดง2เส้นโดนทำลาย นะครับแล้วก็ถามว่าตอนนี้คือถ้าเป็นผมคือเราพยายาม bet ฝั่ง long มากกว่าฝั่ง short แน่นอน เพราะว่ามันจะขึ้นไปได้เรื่อยๆละคือมันไร้แนวต้านต้องพูดแบบนี้แต่นั่นคือ Bitcoin ตอนนี้เราหาแนวรับไว้ทำไมต้องบอกว่าก็บริเวณตรงนี้มันมีคนซื้อเยอะอ่ะ ไอ้คนซื้อเยอะมันคือใครซื้อเยอะก็ต้องเดาก่อนว่าน่าจะเป็นเจ้ามือซื้อ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคนซื้อเยอะต้องเดาก่อนว่าเจ้ามือซื้อแล้วใครขายรายย่อยขายให้กับรายใหญ่ ถ้ารายใหญ่มันขายมันคงไม่ขึ้นถูกปะแสดงว่ารายใหญ่มันคงซื้อจากรายย่อยมันก็เลยมีการสะสมแล้วก็ขึ้นสะสมแล้วก็ขึ้นต่อเดาแบบนี้ก่อนดังนั้นในสิ่งที่เราเดาว่าตรงนี้ รายใหญ่ซื้อแนวรับมันก็คือ42852ตรงนี้แหละเป็นแนวรับที่สามารถลงมารับแล้วก็ลงมา buy on dip ได้ใน Bitcoin นั้นให้มองจากภาพของ time frame week ต้องบอกว่า Bitcoin เนี่ยทำลาย2แนวต้านแล้วนะครับก็ดูดีทันทีสำหรับ Bitcoin ส่วนกลยุทธ์ใน time frame เล็กๆนะครับบางคนเขาเก่งกว่าผมอีกอาจจะไปโพะพะโพะพะใน time frame 5 ที 15 ทีไอ้พวกเนี้ยคุณจะเทรดด้วยท่าแบบไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเทรนด์ของมันเป็น up trend คุณจะเล่นเบรกกรอบสามเหลี่ยมเบรกบนก็ได้หรือคุณจะเล่น breakout break high ก็ได้หรือคุณจะเล่นเบรกเส้นกด trend line ก็ได้หรือคุณจะเล่น MACD ตัดขึ้นก็ได้หรือคุณจะเล่น bullish div ระหว่างราคากับ indicator ก็ได้นั้นทั้งหมดทั้งมวลผมบอกว่าคือเดี๋ยวนี้เทรดเดอร์คนไทยเก่งนะครับแต่ว่าสำคัญคือถ้าเรารู้เทรนด์เนี่ยเราจะต้อง bias ฝั่งเดียวเราอย่าพยายาม bias 2-3 ฝั่งใน time frame เล็ก นะกว่าที่มันจะทำภาพ time frame weekly เปลี่ยนได้นะมันต้องกลับมาหลุดประมาณ 39,000 เลยนะ ถูกไหมครับคือถ้ามันหลุดเส้นสีแดงเมื่อไหร่เห็นไหมอ่ะเวลาเราตีด้วย
อืม
POC อ่ะเราจะได้เห็นภาพของการ ใช้เส้นพวกนี้อย่างชัดเจนเลย นี่เห็นไหมครับมันเป็นแนวรับพอมันเบรกขึ้นมาได้มันเป็นแนวรับแรก นะพอมันเป็นแนวรับจุดตรงนี้มันกลายเป็นจุดที่มันไม่ควรหลุดล่ะมันไม่ควรหลุดคือถ้าอธิบายด้วยทฤษฎี Dow Theory มันก็บอกว่าเฮ้ยขึ้นไปทำ high ใหม่แล้วหลุด low ตรงนี้มันก็มีสำหรับขาลงขาขึ้นถูกไหมแต่ผมมองว่าจุดเนี้ย ถ้าผมมองด้วย POC มันเคยเป็นแนวต้านที่มีคนติดราคานี้เยอะไว้ในอดีตมันไม่ควรจะลงมาทดสอบราคานี้นะ นั้นจากที่ผมมองคือผมก็ใช้ราคาใช้ POC นี่แหละคือ POC คืออะไร POC ก็คือราคาที่มันมีการซื้อขายเยอะมากๆๆๆๆมันคือราคาราคาหนึ่งนั่นแหละแต่ราคานั้นมันเป็นราคาที่มีคนซื้อขายเยอะมากมหาศาลเลยนะไม่ใช่ซื้อกันแค่1 ถึง 2 3 หลอตนะซื้อกันเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหลอตที่ราคานี้นั้นใครมันมาซื้อที่ราคานี้ได้อะนั่นก็ต้องไม่ใช่เป็นคนที่มีเงินน้อยนะอาจจะเป็นระดับหนึ่งนะ นั้นระดับราคาตรงนี้มันเป็นระดับที่มีการสะสม ดังนั้นถ้าอนาคตน่ะ มันจะต้องลงมาทดสอบนะมันจะหลุดลงมาเลยไอ้อย่างนี้คือน่ากลัวทันทีเลย นะน่ากลัวทันทีเลยอย่างมันที่ผมบอกว่าถ้าหลุดลงมาเลยไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่เจ้ามือซื้อแน่นอน
อืม
ถ้าเจ้ามือซื้อหลุดลงมาปุ๊บมันก็จะเด้งรีบเด้งไงหลุดลงมาปุ๊บก็จะเป็นเข็มหลุดลงมาปุ๊บก็จะเป็นเข็มคือเมื่อไหร่ที่แนวรับ
อืม
volume ตรงนั้นเป็นรายใหญ่ซื้อ doji มันจะเกิดที่แนวรับนั้นทันทีหรือ ถ้าคุณมองว่า 39,000 ตรงนี้รายใหญ่มาแอบซื้อ doji เกิดแล้วหนึ่งหรือมันจะเกิด pattern เป็น double bottom ให้คุณเห็นตึ๊ด double bottom หรืออาจจะมี bullish div ที่บริเวณแนวรับของตัว volume profile บอกเลยครับ price pattern หรือพวก indicator ที่ไม่ตามราคาเนี่ยมันจะไม่หลอกคุณเมื่อบริเวณนั้นเป็นแนวรับของ volume แต่ถ้าเกิดการที่มันเกิดตัว bullish div เนี่ยไปเกิดเทงเต้งอยู่ตรงนี้ซึ่งแนวรับมันอยู่ตรงนี้แล้วมาเกิดบริเวณตรงนี้เดี๋ยวมันจะทำ low ขึ้นลงมาใหม่อีกรอบนึงคือถามว่า indicator มันใช้งานได้ไหมมันใช้งานได้ดีนะแต่มันขึ้นอยู่กับว่ามันเกิดที่บริเวณแนวนัยยะสำคัญจริงหรือเปล่า ดังนั้นถ้าคนที่เก่ง price pattern แล้วเก่งทุกอย่างในเรื่องของ price pattern เรื่องของราคาแล้ว ลองเปิดใจแล้วก็เอา POC ไปตีดูคุณเก่งกว่าผมแน่นอนผมรับประกันเลยนะครับรับประกันเลยว่าคุณเก่งกว่าผมแน่นอนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่เก่งในเรื่องของราคาไม่ว่าจะใช้เส้น EMA 35 89 200เนี่ยลองเอาไป cluster กันดูคุณจะมีความแม่นยำเพิ่มขึ้นทวีคูณทันทีเลย
Bitcoin เป็นสิ่งซึ่ง
อ๋อ
พวกลุงนี่ bullish ตลอดกาลนะ ทุกวันนี้ก็ยัง
ฮะ
bullish อยู่แต่ bullish ในฐานะอะไร อันนี้ต้องแยกเรื่องให้เสร็จ
อืมอืม
Bitcoin เนี่ย bullish ในฐานะ store of wealth เหมือนการฝากเงินออมทรัพย์ เหมือนเงินฝากเงินในกระปุกออมสินเด็กๆอะไรเงี้ยนะเพราะมันจะมีค่ามากในอนาคตนะ store of wealth มันยังไม่มีฟังก์ชันอื่น ถ้ามันจะเป็นฟังก์ชันเป็นเงินนะใช้แทนเงินอะไรขึ้นมานะซึ่งถ้าถึงวันนั้นถ้ามันเป็นได้มันก็จะขึ้นอีกมโหฬารนะ มันขึ้นกับว่ามันทำอะไรได้บ้างตอนนี้มันทำได้แค่นี้ นะฮะ แล้วส่วนที่เป็น Lightning Network เป็น node เป็นอะไรของมันก็ยังโดน compromise กันอยู่เป็นข่าวเรื่อยๆนะยังไม่ถึงเวลา ที่มันจะระเบิดเถิดเทิง นะ ลุงมองว่าเวลามันระเบิดเถิดเทิงขึ้นมาเนี่ย ได้เห็นเป็นแสนเป็นล้านดอลลาร์นะอันนี้ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลามันทำหน้าที่เป็น store of wealth เฉยๆนะฮะมันก็จะอยู่ของมันอย่างเนี้ยประมาณนะประมาณ เท่าๆนี้ store of wealth เนี่ย แถวๆนี้ ต่อเมื่อ เราดู wave นี่นะดูสีน้ำเงินนะ1 2 3มันขึ้นนี่ สีฟ้า1 2 3ก็มาอยู่แถวนี้ นะไอ้สีน้ำเงินขอบแดงอ่ะ1 2 3ขึ้นไปเนี่ยได้เห็น 300,000 ดอลลาร์แน่นอน เห็นไหมเพราะระยะยาวเดี๋ยวใช่มันขึ้นยับเยินเลยเพราะมันเป็น wave 1 2 1 2 1 2เรารอเล่น wave 3ซึ่งโอ้โหมันยับเยินเลย แต่ว่ายังไม่ถึงเวลา เพราะใน wave 3ใหญ่เนี่ยนะ มันต้องมี1 2 3 4 5ใน super grand cycle สีน้ำเงินเฉยๆเนี่ย แล้วใน super grand cycle ที่ขึ้น1เนี่ยก็ยังประกอบด้วยสีฟ้าเนี่ย1 2 3 4 5ในนี้ ใน grand cycle สีฟ้า1ก็ยังประกอบด้วย major wave ตัวนี้1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะระเบิด มันจะระเบิดมันต้องรอให้ทุกตัวเนี่ยขึ้น1แล้วลง2อีกตัวหนึ่งก็1แล้วลง2เรื่อยๆแล้วขึ้น wave 3ด้วยกันตอนนั้นนะถึงจะระเบิด นะฮะ การเล่นนี่ต้องดู wave 3เป็นหลักนะฮะมันจะขึ้นเต็มที่ wave 3เพราะฉะนั้น Bitcoin เนี่ย long term ก็ bullish ตามเคย นะฮะในฐานะที่เป็น store of wealth ส่วนในการฐานะที่เป็น speculating คือว่าเก็งกำไรเอาเงินดอลลาร์มาซื้อ นะฮะ ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องเล่นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่ถือยาวตลอดก็มาดูอย่างเงี้ย นะ ดูอย่างเงี้ย ถ้าก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยวิชาความรู้มันเยอะก็เอาเขียวแดงเป็นหลักไว้ก่อน เราเข้าซื้อที่เขียวจุงแถวนี้ นะครั้งสุดท้ายนะ ก็เท่าไหร่อ่ะ ก็ 26,000 มันแดงตรงนี้เราก็ขายไปที่ 41,000 42,000 ควรจะพอใจ พอพอใจปั๊บเราทำยังไงต่อตรงนี้ที่ลุงสอนทุกคนนะหัดนั่งเฉยๆกำไรโอ้โหมโหฬารแล้วอ่ะหัดตั้งเฉยๆรอ pattern ต่อไปจะมีอะไร นะ ต่อ pattern ต่อไปมีอะไรมันแดง มันไม่มี harmonic pattern นำหน้าเพราะฉะนั้นเราจะเล่น short ตรงนี้นะก็ได้แต่ต้อง short ระยะสั้นเป็นบัญชี3เป็นบัญชี3ใช่เขียวแดงธรรมดา ก็แดงตรงนี้ก็ short แล้วเขียวซื้อคืนขาดทุนหน่อยนึง เห็นไหม คือต้องมีจุดนะไม่ใช่ short แล้วถือยาวเลยโอ้โหขาดทุนตายเลยนะ ต่อมามันเขียวตรงนี้ พอเขียวนี้เราก็ดูว่ามันมี harmonic pattern นำหน้าไหมคือมันมี higher low ไหมมันก็ไม่มี ถ้าไม่มีมันก็ซื้อได้เพราะความเป็นเขียวแดงก็ซื้อตรงนี้ แล้วก็รอมันอัตราเร่งแล้วแดงเมื่อไหร่ก็ขายออกเพราะฉะนั้นเหลือเป็นการเล่นช่วงสั้นๆจนกว่าอะไรจนกว่าจะเกิด harmonic pattern เป็นการขึ้นหรือการลงครั้งใหญ่ นะ เนี่ยก่อนมันจะขึ้นเนี่ยก่อนมันจะขึ้นครั้งใหญ่เนี่ย เห็นไหมก่อนจะขึ้นเนี่ย นะ เราซื้อที่เขียวนี่เห็นไหม ก่อนจะขึ้นเนี่ยมันต้องมี harmonic pattern มี1 2 1 2ต้องลงมาไม่น้อยกว่า 60.8% เนี่ย1 2แล้วซื้อตรงนี้ขึ้น นะ ซื้อตรงนี้อ่ะเราขีดเส้นไว้เนี่ยจุดที่เราซื้อ เราก็ดูสิถ้ามี harmonic pattern หลังจากลงครั้งใหญ่นะแพ้ harmonic pattern แล้วซื้อนะอะไรเกิดขึ้นดูสิเห็นนะ มันคุ้มเลย นะ ในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่มี ถึงตอนที่มันไม่มีอะไรให้เราแน่ใจ pattern นาๆนะก็ใช้เขียวแดงไปก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรจนกระทั่งมันลงมา ลงขึ้นลงพอลงมาตรงนี้เนี่ยเห็นนะตรงนี้มันเกิด harmonic pattern แล้วเนี่ย ขึ้นนี่ลงนี่ เป็นอย่างน้อยมันต้องได้ 60.8 นะไม่งั้นมันนับไม่ได้ ก็กลายเป็นอันนี้เดี๋ยวโทษที เนี่ย 1 2พอเขียวเนี่ย ก็ซื้อเพราะมีนี่อยู่ข้างหน้า พอซื้อแล้วอะไรเกิดขึ้นมันก็ขึ้นเนี่ยมหัศจรรย์เลยเนี่ย เห็นไหม พอขึ้นไปถึงข้างบนปั๊บเฮ้ยมันลงแล้วแดงมี harmonic ไหมไม่มีเมื่อไม่มีเราก็ไม่ short หัดนั่งเฉยๆเห็นไหม ลุงคิดว่ามันอาจจะลงได้ถึงตรงนี้นะแต่ก็ยังไม่แน่ใจตอนนี้นั่งเฉยๆอยู่ก่อนแต่ว่าแดงนี่ก็ short แล้วโดน stop ตรงนี้ขาดทุนไปหน่อยนึงเป็นบัญชี3บัญชีเล็ก เขียวตรงนี้ก็ซื้อ long แต่ไม่มี harmonic pattern ก็รอเล่น short short รอเล่น short term ค่อยว่ากันอีกที ตกลงตอนนี้ก็มี position คือspeculating นะเก็งกำไรก็ถือ long อยู่ ตรงนี้ นะส่วนที่เป็น store of wealth ก็ long มาตั้งแต่นมนานตลอด ไม่มีการขาย Bitcoin นะครับถ้าจะใช้เงินจำเป็นต้องใช้เงินก็ใช้เงินที่มีไป เงินหมดก็ใช้ทองคำอะไรไปแต่ทองคำเอาไว้ไอ้ Bitcoin เอาไว้ที่หลังสุดนะ ก็ ทุกคนนะลงแนะนำไว้เลยว่าทุกคน ควรจะมี Bitcoin ควรจะ ถือเอาไว้ นิดนึงก็ยังดี นะจำนวนถือไว้เท่าไหร่เท่ากับความรู้ที่คุณมีแหละ อาจจะถือไว้สัก 1,000 บาทนะเหลือแล้วก็ไม่ถือไว้เถอะเพื่อให้เกิดความกระตือรือร้นในการศึกษาว่ามันคืออะไร นะฮะพอถึงวันหนึ่งที่มันเปิดฟังก์ชันจริงของมันขึ้นมาเป็น cash แทนเงินสดขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นอย่างมหัศจรรย์ แล้วก็การที่จะไม่ใช้ cash เนี่ยในประเทศมันเริ่มแล้วนะฮะ ในเมืองไทยเองก็เถอะไปซื้อของบางแห่งเนี่ยเขาไม่รับ cash เห็นไหม ต้องจ่ายเป็นอย่างอื่นให้สแกนเท่านั้นไม่รับ cash เพราะมันมีปัญหา cash เนี่ยรับมาแล้วมันแบงก์ปลอมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าวุ่นไปหมดอ่ะ เพราะในที่สุดพวกนี้เนี่ยมันจะเข้ามาสู่ระบบมาตรฐานใหม่ ที่เป็นที่เขาเรียก Bitcoin Standard อ่ะ แต่ว่าอีกนานอีกนาน ตอนนี้ก็จะเย็นไปก่อน